ค่ะ
น้ำพริกอ่องค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่น่านนะคะ
ก็ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงจะทุ่มแล้ว
ใช่ตอนนี้ข้างนอกก็เริ่ม
ซึ่งข้างหน้าวิวข้างหน้าเราดีมาก
ไหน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 
เรากำลังจะทำอะไรคะทำไมเรามาเปิดคลิปตอนนี้ เพราะว่าเขาพูดเอง เรามาถึงนี่ประมาณบ่าย 2 แล้วมีคนนึงนะคะ
อือฮึ
แอบหลับ แอบง่วง แอบนอน
ก็มันง่วงอ่ะทุกคน คือมันเหนื่อยมากเพราะว่าเหมือนน่านเขาโค้งเยอะ
ไม่น้องไม่ได้ขับรถนะ แต่น้องไม่ได้ขับรถใดๆน้องตื่นและน้องนอนตลอดบนรถ
แต่คือ มันจะอ้วก <laughs> มันเวียนหัว
โอเคไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มเปิดคลิป vlog น่านของเราเลยละกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นคลิปแรกในรอบ1 ปีไหมคะที่ออกมาเที่ยว
ที่ได้ออกมาเที่ยวได
ใช่ ก็เปิดคลิป
้
vlog น่าน แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพักกันที่แคมป์สุดขอบฟ้าค่ะที่น่านคือแบบชอบบรรยากาศมากคือกิจกรรมในโรงแรมค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าตอนนี้
ค่อนข้างแน่น เราจะพาเพื่อนไปกินก่อนนะคะ
ทาง โรงแรมเขามีเซ็ตหมูจุ่ม
นี่เพื่อนดูวิว คือเพื่อนไม่เห็นวิวแล้วแหละ คือข้างหน้าคือภูเขา ภูเขา ภูเขา แล้วก็ภูเขา
แล้วก็มีหมอกแบบสวยมาก
หมอกสวยมาก ก็แบบ
ก็กับแฟนที่สวยเช่นกัน
เล่นแทนเหรอเนี่ย
เล่นแชร์รู้ว่าล้วนจะเล่นไงก็เลยเล่น
เฮ้ย โอเค
อากาศดีมากตอนนี้ดีมากๆยิ่งถ้าแบบน่านอะมาช่วงหน้าฝนใช่ป่ะคือถ้าฝนตกตอนกลางคืนอะก็คือตื่นเช้ามาจะมีหมอก
ดีมาก ค่ะ หมอก
พอหมอกเสร็จปุ๊บเราถ่ายรูปสวยมากๆนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ่ายตรงไหนถ่ายในอ่างได้ไหม
ตรงนั้นนะคะก็เป็นไฮไลท์ของเขา
แล้วก็
พัดลมเมย์เป็นคนเอามาเปิดเอง เพราะว่าเมย์แพ้ยุงมากนะคะ
แต่ว่าเขามีจุดยากันยุงให้นะทุกคน
ใช่แต่ตรงนี้พี่ก็บริการดีมากค่ะ มียากันยุงมาให้ วันนี้มากับใครบ้างอะคะ
วันนี้เรามากับพี่ๆกับน้องนะคะพี่กับน้อง2
พี่กับน้องด้วย
คนแต่ว่าก็แยกโรงแรมกันเพราะว่า
โรงแรมเต็มค่ะ
โรงแรมอยู่มาก
อันนี้เป็นคลิปที่พาเที่ยวแล้วกันนะคะ
ใช
อาจจะแบ่บไม่ได้แบบเตรียมอะไร เราอยากมาพักผ่อน แต่ก็อยากนำบรรยากาศมาให้เพื่อน เพราะว่านี่ก็เป็นทริปน่านครั้งแรกของเราสองคน
ค่ะ อันนี้ก็คือกินกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดู หมดนะจ๊ะ
เอ้า บอกเขาว่าจะไปอาบน้ำพอฝนตกก็มานั่งกินอะไรเหมือนกันนะ กินอะไรอ่ะ
อร่อยอ่ะ ขอซื้อเพิ่มได้ไหม
อ๋ออันนี้
มันหมดแล้วอ่ะ
คุณชีชอบมากเลยอ่ะ เขามีถุงมือมาให้ด้วย ถุงมือที่ใส่เฉพาะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้แล้วกินหมดแล้ว
ไม่คือพวกข้าวเกรียบกินเพลินอยู่แล้วแต่วันเนี้ยมันข้าวเกรียบแบบข้าวเกรียบข้าวโพดอ่ะ
หอม
อร่อยอ่ะ เดี๋ยวไปกินพรุ่งนี้ต่อเดี๋ยวหมด
มีในรถอีก เอามาหลายกระปุก
ไปอาบน้ำกันดีกว่า โอเคค่ะ ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยค่ะ สบายตัวมาก แต่ว่าคุณรถเมย์ยังไม่นอนนะคะ เดี๋ยว ทำอะไร รถเมย์ทำอะไรคะ
จ๋ากำลังรีดผ้าให้อยู่กับเขาไง
รถเมย์น่ารักจังเลยรีดผ้าให้เขาด้วย
ยูใส่ตัวไหนหรอพรุ่งนี้
โอ้โห เก่งจริงๆเลย
อะไร
ชีก็สบายเลยทุกคนก็เห็น นั่งนอนรอสบาย มีคนรีดเสื้อผ้า โอ้คุณรถเมย์ง่วงแล้ว ขาวปากกว้างใช่
เออแต่วันนี้ง่วงๆอีกแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้เพิ่ง4 ทุ่มแต่ว่าคือแบบเราจะนอนเร็วเพื่อที่จะตื่นมาดูหมอก
ตื่นเช้ามาเจอกับหมอกนะคะซึ่ง
ใช่เราจะดริบกาแฟ
คิดว่าน่าจะมีหมอกนิดนึง
ใช
ก็ยัง่ดี
โอเคไปนอนกันดีกว่าไป
งั้นฝันดีนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้าแล้วพาไปดูหมอกด้วยกัน
ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย
ข้างนอกก็คือเสียงฝนหนักมากเลย ตรงนู้นก็จะมีหมอก เยอะแยะเลย ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 7 โมงเช้า ซึ่งคุณชีสเข้าไปหลับ เมย์ก็เลยอยากนอนบ้าง ก็เลยเอาผ้าห่มนะคะ มานอนตรงนี้ พร้อมกับวิวนี้ สบายจริงๆ
Morning ค่ะทุกคนไม่รู้ว่า morning ไปยังคุณรถเมย์ morning ทุกคนไปยัง morning ไปแล้วเหรออ้าวเหรอคือชีสอะตื่นมาแล้วฝนตก แล้วก็ เลยนอนต่ออีกรอบ เพื่อที่ว่าฝนจะหยุดแล้วจะไปถ่ายรูป
แต่
แต่ นี่ก็8:30แล้วไม่หยุดจ้า ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมีแผนกิน <laughs> American breakfast นะคะที่นี่แล้วก็ afternoon tea แล้วก็ถ้าฝนไม่หยุดก็คงจะไปโรงแรมที่2เลยนะคะ ก็คือโรงแรมบ้านพระจันทร์ที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็จะแบบบรรยากาศก็คือจะต่างนี้เลยก็คือแบบเป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักน่ารัก โอเคค่ะ เดี๋ยวชีสไปแต่งหน้าก่อนดีกว่า มาแล้วค่ะ10 โมงฝนก็ยังตกอยู่นะคะฮะก็คือวันนี้ไม่ได้รูปแล้วข้างนอก
ว้ายเพิ่งมาทำอะไรกับแตงโมฉัน
แตงโมฉันเหรอคะอันนี้ก็คือทางโรงแรมก็จัด เซตอาหารเช้าให้ดูสิ
อาจิ๋วเข้าไปก่อนนะคะ
อ้าวเหรอเอาครับเข้าไปก่อน
เชิญเลยค่ะ
ไหนไหนทำไมใหม่สิ โอเค
หิวแล้วครับ
โอ้ โหวิวดีมากอ่ะ
แล้วก็วิวอย่างนี้เลยครับ
โห อันนี้ afternoon tea คือมาจากร้านของน่านเนทีฟนะคะ ก็เป็นร้านของเชฟเฟิร์ส Master Chef Thailand season 1นะคะ เดี๋ยวเรามากินกันแต่ว่าจะกินไหวไหมมันเยอะมากๆเลย คุณครับ คุณครับ มา
เอ้าอันนี้ยังกินไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเหรอคะมากิน afternoon tea กันก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ออกไปเนาะก็คือจะมีเค้กแครอทแล้วก็บราวนี่สโคน
สโคน
แครกเกอร์
แครกเกอร์
มูสมะม่วงเนี่ยคือแบบอิ่มมากๆแล้วอะเพื่อนๆเพราะแบบมันเยอะมากๆเพราะเมื่อกี้ก็เพิ่งกินอาหารเช้าไปใช่ไหมคุณรถเมย์
ค่ะ
วันนี้มาอีก ก่อนจะเช็คเอาท์ก็สักหน่อยแล้วกัน
เมื่อกี้เพิ่งถ่ายรูปตรงนี้ไปก็ถ้าอยากติดตามไปตามที่
IG ชีสรถเมย์ไม่ใช่ IG ชีสนัทยาแล้วก็ IG รชยานุชนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวเช็คเอาท์นะคะแล้วก็
ตอนนี้กำลังจะกลับแต่ว่าสัมภาระคือเยอะมาก
สัมภาระเยอะมาก
พอบแหละเนาะ
พอบละเสื้อผ้าคือเยอะมาก
ตอนนี้นะคะเราก็มาคาเฟ่พี่กับน้องมารับแล้วก็มากินต่อ
ตอนนี้อยู่ร้านม่อนกิ่วม่วงนะคะ ก็แวะกินข้าวเที่ยงกัน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางลงไปข้างล่างแล้วไปที่พักที่ที่สองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะนอนบ้านตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่น้องไม่ตอบ <laughs> อันนี้จะเปลี่ยนช่องแล้วรถเมล์มิว แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีช่องใหม่ชีสแพลว <laughs> ตรงนี้ นี่นะคะเราอยู่บ้านพระจันทร์ นี่นะคะช่องใหม่คุณ
มิ้วแพรวรถเมล์
ชีสหายแล้วนะคะ
เพราะว่าชิด
พี่ชิดไปอ้วกพี่ชิดเมารถ
นี่ไงเจอที่นาแล้วข้างหลัง ไปเข้าบ้านกัน
ทัวร์บ้านค่ะ
เนี่ยค่ะเขาก็มีร่มให้ด้วยน่ารัก
เรามีร่มใสๆเดี๋ยวลองถ่ายรูปใครอยากดูรูปไปติดตามที่
IG ชีสยาแล้วก็ IG รชญานุชค่ะ
มีพรมแบบว่าเจ้าคอกี้มา welcome
แต่เราเจ้าคอกี้ไปไหนอ่ะ
คอกี้อยู่ไหนอะ เป็นโซนรับแขกนะคะโซนทีวีแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่น่ารักไหม
น่ารักมากโซนนี้คือเข้ามาแล้วแบบอุ้ยน่ารักนี่ก็จะเป็น
ถ้าลงมาข้างล่างก็คือของเราเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่เป็นสัมภาระของเราแล้วก็อ่ะ
เป็นภาระของเรา
ภาระอ่ะฮะ
ภาระ
เอ้า แล้วก็
นี่
นี่ห้องน้ำก็ น่ารักนะดูสิ
หมดเลยอะ แล้วก็ตรงใต้บันไดก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้านะคะ
ส
เดินขึ้นชั้น2
องก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะนี่ น่ารักไหม
โอ้ แบบนี้
ใช่
แล้วก็มองไปข้างล่างเป็นบ้านเล็กๆน่ารัก
ก็จะมี ทีวีมันน่ารักน่ารัก
มีกิมมิคหน้าต่างเล็กๆนะคะ ไว้ทักทายเพื่อนบ้าน
ใครบ้าน
คืนที่2ของเราแล้วพรุ่งนี้เราต้องกลับแล้ว
ให้อย่าพูดอย่างนี้
อ้าวพรุ่งนี้ไม่กลับหรอ
หมดสนุกเลยเพราะพูดจะกลับแล้ว
ไป 10 9 8
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาทานอาหารเย็นนะคะที่ร้านสุริยาการ์เด้นค่ะก็เป็นร้านที่โรงแรมที่ชิดอยู่แนะนำมานะคะเดี๋ยวลองไปทานดูค่ะ
สวัสดีค่ะก็
ชื่อช่องสวัสดี
<laughs> อันนี้เป็นคนถือกล้องแล้วใช่เป็นตากล้อง
ก็จะ เปิดช่องใหม่ใช่ค่ะเปิดช่องใหม่ก็ชื่อช่องรถเมมิวค่ะชีสไม่มีแล้ว
โอเคโอเคได้ รถเมล์มิว โอเคชิ
พี่ชิเป็นคนถ่ายค่ะ
ใช่ชิเป็นตากล้องนะคะ
มิวนั่งยิ้มอยู่กับใครก็ไม่รู้
ไม่เห็นว่ะ
อร่อย
มัน
อร่อยเนาะอร่อยแบบอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มีน้ำ
นี่นะคะก็คือ สภาพคนที่กินอิ่มแต่ว่าพุงแค่นี้เป็นไงคะ
ก็ แน่นๆค่ะตอนนี้หายใจแทบไม่ออกแล้ว คือเจอคนเหงา
นี่นะคะก็ หลังจากที่เรา กำลังออกจากร้านนะคะพบหญิงวัยกลาง <laughs> นั่งเหงา
ไปช้าเหลือเกินกว่าจะเดินมา
ก็ กอยเปนั่งเหงานะคะ เขาเหงาแหละค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะก็
ใช่ วันนี้อาหารอร่อยมาก เอาจริงๆแต่มาน่านอ่ะก็คืออร่อยทุกที่
มาก
ตอนแรกที่ไหนนะ เราไม่ได้ถ่ายที่แรก ร้านปู่สมเจ้าเก่า
ที่ ปู่สมเจ้าเก่า
เป็นอาหารพื้นเมือง
ถ่ายอินเสิร์ตไว้ให้เพื่อนแล้ว
อ่ะเอาเหรออร่อย
อันนั้นก็อร่อยนะคะ
แล้วก็ร้านที่สองก็คือ
และอันที่สองก็คือสุริยาการ์เด้นที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้
ใช่ ก็อร่อยหมดอร่อย
ก็คือกินหมดเกลี้ยงเลยนะ
ใช่แล้วพรุ่งนี้ต้องกลับแล้วอ่ะ
ใช่ วันนี้เดี๋ยวเราอาบน้ำแล้วก็จะนอนกันแหละ
ใช่
นะคะ
โอเคค่ะ
Good night.
Good night ดูกล้องดูกล้อง กล้องกล้องใหญ่